อ่าตอนนี้เราอยู่กันที่ เส้นทางหมายเลขสิบเอ็ดตรงปั๊มเอสโซนะครับผมเราจะมุ่งหน้าไปจังหวัดพิษณุโลกกัน เราขึ้นเส้นทางเนี้ยเพราะว่าอ่าถนนมันเป็นถนนใหม่แล้วก็โล่งดีครับผมเราออกกันมาตั้งแต่เช้านะครับผมอ่าประมาณสัก แปดโมงได้เนาะเราก็ขี่รถกันมาเรื่อยๆนะฮะ วันนี้ถามว่ารถน้อยไหมก็รถน้อยอยู่เหมือนกันนะครับผมไม่ได้เยอะเนาะ แล้วก็อากาศวันนี้นะครับผมเมฆเยอะนะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะก็อากาศยังพอสบายๆอยู่ประจำที่เราเคยมานะโอ้โหภูทับเบิกครั้งที่แล้วมาแบบฟ้าโคตรโปร่งแบบโอ้โคตรร้อนนะฮะนั่งพักกันตรงนี้สักประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้ฝนตกครับผมตกแล้วแหละแยกตากฟ้าโอ้โหขี่ออกมาจากปั๊มเมื่อกี้ร้อนๆนะเจอฝนตกอีกแล้ว โอ้ผมเลยอย่างเซ็งเลยครับผม แต่แล้วเราจะพยายามขี่ผ่านไอ้กลุ่มเมฆนี้ไปนะครับ เพราะว่ามันไม่น่าจะตกหนักขนาดนั้นเนาะ หรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าอาจตกหนักอ่ะเราต้องจอดแล้วก็ใส่เสื้อกันนะครับผม แต่ไม่อยากใส่เลยเพราะว่าทางข้างหน้ามันยังเอ่อไม่มีกลุ่มฝนนะครับ ข้างหน้าแบบโล่งๆเลย ตอนนี้พวกเราติดฝนนะครับอยู่ตรงศาลานี่แหละ บนถนนหมายเลขสิบเอ็ดนะครับผม เดี๋ยวจะรอดูอีกสักพักหนึ่งว่ามันจะตกหนักขนาดไหนนะครับผมแต่จริงๆหัวใจขี่ลุยไปเลยเนี่ย เอาไงดีสุพรรณี เอาขี่ลุยไปเลยเหรอ ตอนนี้เราอยู่ตรงนครสวรรค์นะครับผมแล้วนี่ก็คือ ในเรดาร์ของเราก็มีกลุ่มฝนใหญ่มากๆ <laughs> ทางที่เราจะไปเนาะเพราะเราเดี๋ยวไปขึ้นมาทางพิจิตรพิษณุโลกนะครับผมขึ้นไปเนี่ยแต่ว่ามันก็เจอฝนตลอดทางแน่นอนเลยอ่ะเกือบจะบ่ายโมงแล้วเรายังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงกันเลย ไอ้ข้าวเหนียวหมูเมื่อเช้าที่พวกเราแวะทานกันตรงแถวๆอยุธยาก็หมดพลังงานไปแล้วครับ หลังจากที่ฝนเริ่มซานะครับผมเราก็สตาร์ทรถครับผมออกจากศาลาพักตรงนี้นะเราก็ออกเดินทางกันต่อครับผมเพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่มากเนาะที่เราจะไปขี่รถนะครับให้ไปถึงตัวเมืองแพร่นะฮะ ก็เน้นทำเวลานิดนึงนะครับผมเราขี่ลุยได้เราก็จะขี่ลุยกันเลยเนาะ ก็ตอนนี้เรามาเติมน้ำมันในถังที่ สามนะครับผม ก็สภาพอากาศฝนตกนะครับเราก็ใส่ชุดกันฝนกันแล้ว มันตกเป็นช่วงๆอ่ะแต่มันหนักมากนะ หนักแบบที่ว่าเราขี่รถกันไม่ได้เลยมองทางแทบไม่เห็นอ่ะ แต่เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าไปข้างหน้าต่อไปเนี่ยเราจะเจอฝนอีกไหมเราก็ไม่อยากถอดชุดกันฝนแล้วนะครับให้มันไปแบบนี้แหละก็ถือว่ากันหนาวกันอะไรไปด้วยเนาะเออเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับไป ขี่รถกันมาตั้งแต่ช่วงบ่ายโดนฝนตลอดทาง ตอนนี้พวกเราขี่รถกันมาถึงทางลอดอุโมงค์วังศรีสูบแล้ว ผ่านตรงกำแพงเมืองแพร่ประตูสู่ล้านนา จากนั้นพวกเราก็ขี่รถยิงยาวเข้าตัวเมืองกันต่อครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองแพร่แล้วนะครับผมก็อยู่กันตรงที่ วิทยาลัยเทคนิคแพร่นะฮะตอนนี้ เรามาหาข้าวกินกันนะครับผมหลังจากที่ขี่รถมามากกว่า สิบสอง ชั่วโมงนะครับกว่าจะมาถึงที่นี่นะฮะส่วนช่วงเย็นนี่พวกเราเดี๋ยวเข้าไปพักในโรงแรมนะครับผมของตัวเมืองแพร่นี่แหละแล้วก็ตอนนี้ก็มาสั่งอาหารนะครับผมก็เป็นผัดซีอิ๊วกับข้าวผัดปูนะฮะเดี๋ยวเราขอพักทานข้าวกันก่อนนะครับ ที่เราได้ที่พักแล้วนะครับผมเป็นโรงแรมแพร่นครานะฮะ ก็ walk in เข้ามาเลยเนาะที่นี่
แล้วตอนเช้าทำยังไงอะคะที่จะ
อ๋อกดหมายเลขศูนย์ได้ ถ้าอยากจะให้ยกของแล้วก็กดหมายเลขศูนย์บอกแจ้งเบอร์ห้องว่า
อ๋อ ค่ะ
มีพนักงาน
โอเค
คุย
ขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับ มีอะไรก็กดหมายเลขศูนย์นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ นะครับผมตุลาเนาะ กับเช้าอันสดใสนะครับผมแสงแดดโผล่ขึ้นมาแล้ว หลังจากที่เมื่อวานพวกเรานะครับผมขี่รถลุยฝนกันมาทั้งวันเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะออกจากที่พักกันนะครับผมวันนี้เราจะไป ภูลังกากันนะครับผมไปตรงเขาช้างน้อยนะครับผมจังหวัดพะเยาเนาะ แต่เดี๋ยวก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนสเตอร์กันก่อนนะครับผมเป็นสเตอร์หน้าเบอร์สิบสามนะครับเพราะว่าเส้นทางที่เราจะขึ้นไปที่พะเยาเนี่ย ผ่านจังหวัดน่านแล้วขึ้นไปพะเยาเนาะมันเป็นแบบเส้นทางที่แบบขึ้นเนินขึ้นชันตลอดเวลานะครับผมแล้วก็จะใช้เป็นสเตอร์เบอร์เล็กหน่อยแล้วก็อัตราทดที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผมเพื่อความคล่องตัวในการขี่รถขึ้นเขานะครับ สำหรับเส้นทางที่เราจะขี่ขึ้นไปเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเราติดตามชมในคลิปกันนะครับผมสำหรับวันนี้เนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสเตอร์กันก่อนนะครับ
เดี๋ยวไป
แล้วเดี๋ยวออกเดินทางกัน ก็เดี๋ยวเราจะให้ช่างเขาเปลี่ยนนะครับผมเป็นสเตอร์เบอร์สิบสามนะครับผมอันนี้ผมซื้อมานานแล้วแหละเนาะก็เอาไว้ขึ้นเขานะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ขี่ฟินแบบผมนะก็เบอร์เดิมอ่ะมันคือสิบสี่สี่สิบแต่ถ้าเกิดเราขึ้นเขานะใช้เบอร์สิบสามนะครับสเตอร์หน้าเบอร์เล็กมันเปลี่ยนง่ายนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนอกจากสเตอร์ตัวนี้ได้เลยอัตราทดก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นสามนิดๆนะครับผมก็ถือว่ากำลังรถก็ได้เหลือๆนะครับผมในการขึ้นเขาแล้วก็ไม่อืดนะฮะ
ว่านพะเยา หมดค่าน้ำมันไปกี่บาทแล้วครับ มาจากกรุงเทพ
ตอนนี้หมดไปประมาณห้าหกร้อยครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะฮะเราขึ้นลุยพะเยากันครับผมไม่รู้ว่าจะกี่โค้งกี่นางนะครับผมก็น่าจะเป็น เอส ยู วี นะฮะตามนั้นเลย โอเคเรียบร้อยครับผมไปกัน
เราวิ่งเข้าเส้นทางหลวงชนบทหมายเลข สามศูนย์หนึ่งเจ็ด เส้นทางนี้เราจะเจอกับวิวทุ่งนาเขียวๆหลังออกพรรษา และบางแปลงก็เกือบจะพร้อมเก็บเกี่ยวกันแล้วฮะ เป็นสองข้างทางที่สบายตามากๆ จากนั้นพวกเราก็ขี่ออกถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่งห้าสี่ ไปเลี้ยวขวาเข้าเส้นทางหมายเลข หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ผ่านป่าข้างทางครับผม จากนั้นจะวิ่งกันต่อยาวๆบนถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง และ หนึ่งศูนย์เก้าสอง ครับสำหรับเส้นทางนี้ต้องขี่ด้วยความระมัดระวังกันสักหน่อย เพราะว่ามีการทำถนนใหม่เกือบตลอดทั้งเส้นทางเลย และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เส้นทางหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าสอง ต้องระวังพวกน้องหมากันด้วยนะฮะ เพราะว่าพวกนี้อยู่กันกลางถนนเลยครับ เจอกันเกือบตลอดทั้งเส้นทางเลย จากนั้นพวกเราใช้เส้นทางลัดผ่านป่ายางไปภูลังกาครับ เส้นทางนี้จะชันแคบ บางทีเจอรถสวนกันมาก็แทบจะเบียดกันตกถนนแล้วนะฮะ ต้องบีบแตรตลอดทั้งเส้นทางเลยครับผม สำหรับสายซ้อนบอกว่าเกรงไปทั้งตัวลุ้นตลอดทั้งเส้นทาง กว่าจะหลุดจากตรงนี้มาได้นะฮะ ที่เป็นทางลัด
ก็ไม่นึกว่าฝนมันจะตกนะครับผม อุตส่าห์แดดมาแบบแดดโล่งๆมาทั้งทางมาเจอตรงนี้นะฮะ โอ้โห สุดยอดเลย ฝนตกซ้ำ <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ภูลังกาแล้วนะครับ ตรงร้านรูทหนึ่งหนึ่งสี่แปดนะ เราจอดรถกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไป ในร้านกันแล้วก็ชมวิวกันเล็กน้อยครับผม ไปครับ เราเข้าไปหาอะไรทานกันในร้านดีกว่า แล้วก็ที่นี่ครับผมรูทหนึ่งหนึ่งสี่แปดคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป โอ้โห
เอาโกโก้หนึ่ง ชาน้ำผึ้ง
โอ้เย็น
เย็นค่ะ
เอาแบบปกตินะครับ
หวานปกติค่ะ ชาน้ำผึ้งมะนาวหนึ่ง แล้วก็นักเก็ตไก่หนึ่ง
ก็ที่เราเห็นนะครับ ตรงนู้นนะครับผมเป็นผาช้างน้อย ก็เนี่ยถ้าเป็นตอนเช้าๆนะ เราจะเห็นหมอกที่นี่นะครับผม ก็เดี๋ยวเรารอลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับว่า เราจะเจอหมอกกันไหมนะฮะ
แล้วพี่กลับไปทำ
ครับผม ขอบคุณครับ พี่ให้ผมเหรอเนี่ย โอเค ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ
จะกลับไปทำสวนต่อ
อ๋อ ทำสวนต่อ
ห่างจากนี่สามสิบโลอ่ะไปกลับ
โอ้โห ขี่ ขี่เพลินเลย <laughs> ทำไมผมนะ
แบ่งกันอยู่ แบ่งกันอยู่
หวานไหมจ๊ะ อืม อันนี้เป็นเมลอนนะครับผมจากที่พี่กอยภูซันนะครับผมให้มาเนาะ
เราออกทริปเที่ยวเหนือครั้งแรก คุ้มค่ากับสิ่งที่เราได้พบ กับสิ่งที่เราได้สัมผัส ทั้งบรรยากาศและความใจดีของผู้คน ถือเป็นการเปิดประสบการณ์ในการเดินทางที่ดีมากๆสำหรับเราครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องพวกเราไปด้วยกัน สวัสดีครับ